สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ukhuwah Bike นะครับตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาที่จังหวัดสงขลาครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่
หาดใหญ่ นะครับ อ่างน้ำมอ
อ่างน้ำมอซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยได้ออกกำลังกายนะครับก็จะมีตอนเช้าแล้วก็
ตอนเย็นด้วยอืมตอนเย็นจะเยอะกว่า
ตอนเย็น ส่วนรายการ เยอะกว่านะครับซึ่ง
เพราะว่าตอนเช้านี่เขาไม่ค่อยตื่นกัน
ไม่ค่อยถึง <laughs> ครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปยังชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบอย่างและก็การจัดการที่ดีมากทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเป็นชุมชนที่มีชีวิตมีชีวิตชีวานะครับซึ่งระบบการจัดการของเขานี่เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเจอกับชุมชนนั้นนะครับซึ่งเป็นชุมชนบ้านเหนือนะครับผม
อืม อืม ใช่ใช่ ครับ อืมใช่ครับ
นะฮะคนเดิมนะครับก็ผู้ดำเนินรายการนะครับก็ไซฟุดดินครับก็ข้างผม
ผมนุรดีนนะครับ นักศึกษามอหาดใหญ่
อ่าเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางไปไปไปกันเลยไหม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
I'm about to lose the battle and cross the line. I'm about to make another mistake, and even though I try to stay away, everything around me keeps dragging me in. I can't help thinking to myself, what if my time would end today, today, today? Can I guarantee that I will get another chance before it's too late, too late, too late? Forgive me. My heart is so full of regret. Forgive me.
เอ่อตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับแต่เป็นร้านโรตีนะครับเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารเช้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่บ้านเหนือต่อ ครับ ครับเมื่อกี้เนี่ยคำว่าอุควะไบตรงนี้นี่แปลว่าความเป็นพี่น้องนะครับในจักรยานแต่ดูเหมือนว่า คำว่าอุควะเมื่อกี้นี่จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเอาแต่ย่ำอย่างเดียวเลยนะฮะก็ล้อเล็กที่สุดก็อาจจะถูกทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะกินอะไรที่นี่ก่อนแล้วก็จะเดินทางต่อ
Surrounding me. I wish that I could find the strength to change my life before it's too late, too late, too late. Forgive me.
My heart is so full of regret. Forgive me. Now is the right.
กำลังเตรียมตัวจะลงพื้นที่ไปยังชุมชนบ้านบ้านเหนือ จากนี้ไปประมาณสักกี่โล ก็
ประมาณสิบโลครับ
ประมาณสิบโลนะฮะใช่
ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงชุมชนบ้านเหนือแล้วนะครับในอำเภอหาดใหญ่นะครับตำบล คูเต่านะครับซึ่งชุมชนแห่งนี้เนี่ย เป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นมัสยิดบ้านเหนือแล้วก็ทางซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็น โรงเรียนของชุมชนซึ่ง ชุมชนของตรงนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนั้นเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปนะครับซึ่งจะให้พวกเรานั้นได้ติดตามชมนะครับกันต่อ
Together, together, together we pray to Allah Ta'ala. Five times a day, it's a duty upon us. So never delay from the blessings of Allah, don't turn away. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala. Five times a day, it's a duty upon us. So never delay from the blessings of Allah, don't
ครับตอนนี้เราอยู่ที่สะพานในชุมชนนะครับ
turn away. It's the break of dawn
ซึ่งเป็นสะพานที่จะข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับซึ่งแม่น้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นแม่น้ำที่
and you
หล่อเลี้ยงชุมชนนะครับแล้วก็จะ ผู้คนในในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็จะทำอาชีพประมงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งเราก็จะพักผ่อนตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะปั่นไปเยี่ยมเยียนชุมชนกันต่อนะครับว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกัน
Yourself up and do wudu. Get ready for Fajr prayer, O Mu'minun. You know it's tough when sleep's in your way, You know Allah will help you awake. It's a refresher to start the new day.
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยียนกลุ่มแม่ บ้านนะครับว่า
So get up, O Muslims, it's time to pray.
ที่นี่เขามีกิจการยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะตามบังเข้าไป
Together, together, together we pray to Allah Ta'ala. Five times a day, it's a duty upon us. So never delay from the blessings of Allah, don't turn away. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala.
อ๋อมีขนมขนมกับกับข้าว
อ่ากับข้าวขนมก็ทำ
Five times a day, it's a
เลี้ยง
อืม
duty upon us.
เวลาคนมา ก็ทำเลี้ยง ถ้าเขาสั่งเบรกสั่งอะไรก็ทำเลี้ยงเมื่อก่อนทำขายด้วยแต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ทัน
อืม
คนมันมาเยอะ
มาเยอะเลยใช่ไหม
มันมาเกือบทุกวัน
นี่อ่ะพี่
แสดงว่าต้องหาคนช่วย
อ่า
เขาบอกว่าตกงานครับ
ตรงงานเนี่ยอ่าได้ได้ได้อืมอืมอืม
ก็เรียนรู้ก่อนเลย
วนปูนง่ายกว่าไหม
<laughs>
วนปูนแบก
อ่า อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรครับ
จอ
ขนม อะไรอ่ะเขาเรียก ทำแบบให้เด็กโรงเรียนนะ
ฮะ
ทำให้เด็กโรงเรียนกิน
อ๋อ
เนี่ย ที่โรงเรียนที่นี่มันมันมีพอตอนกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มันมีขนม
ก็มีขนม
มันมีแต่ว่าเย็น
แจกแจกเอ่อให้เด็กกินตอนกี่โมงครับเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยแจกเอ้ไปช่วย
ให้เด็กกิน เดี๋ยวหลังจากละหมาด
โอละหมาดซูรีเนาะ
อ่า อ่าหลังจากละหมาดดูดี
โอเคเดี๋ยวจะมีอะไรให้ช่วยบอกได้ครับ เพราะว่า <laughs> ว่างงาน เดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนของมัสยิดดีกว่านะฮะ เด็ก กี่คนได้นะครับตอนนี้
ตอนนี้ ก็ประมาณเกือบสี่ร้อย
สี่ร้อยนะก็คือหมายถึง
เกือบ ทั้งหมด
ทั้งหมดนะครับ
What will I be when I grow up? What will I be when I grow up? What will I be when I grow up? As a Muslim man. What will I be when I grow up? What will
นี่ผมขอเตือนนักศึกษานะครับว่าควรที่จะมีอามานะห์ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องลอกในข้อสอบนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่ารักษาอามานะห์ในคุณลักษณะของศรัทธาชน อ่านะครับเป็น
Teach science and history,
ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเขาทำให้
and I'll teach Quran.
What will I be when I grow up? What will I be when I grow up? What will I be when I grow up? As a Muslimah. What will I be when I grow up?
ตรงนี้ ดาดฟ้าไอ้
What will I be when I grow up?
ดาดฟ้า ก็เลย ดาดฟ้า
What will I be when I grow up?
ของมัสยิดนะ ครับ
As a Muslimah. A writer is what I want to be. People will read the books by me. I'll write stories and poetry. Inshallah.
What will we be when we grow up? What will we be when we grow up? What will we be when we grow up? As Muslims everywhere.
แปดโมง สิบห้านาทีถึงเก้าโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีเรียนกราตีทุกวันนะฮะ ก็ ทำดีละนะครับที่นี่ก็จะให้ความสำคัญต่อต่อกุรอานอย่างมาก
What will I be when I grow up? What will I be when I grow up?
ครับ ไปไหนครับ
What will I be when I grow up?
ฮะ
As a Muslim, a doctor is what I want to be.
กินข้าว
Discover the cure for H I V. Treat the poor
ครับตอนนี้ได้เวลาที่เด็กๆเนี่ยจะกินข้าวแล้วนะครับ
and the needy.
เราก็จะถ่ายบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าข้างๆผมก็เด็กบางส่วนก็กินแล้วเขาบอกว่ากินแล้วครับ เด็กบางส่วนก็กำลังจะกินนะครับทางด้านซ้ายมือผมใครอยากจะออกกล้องมั่งไหนคุยสักให้แนะนำตัวเองสักนิดดิว่าชื่ออะไรเร็วอ่ะชื่ออะไรน้องชื่ออะไรอ่ะอ่ะคนนี้คนนี้ชื่ออะไรอ่ะอ่ะกิฟอายุกี่ขวบอ่ะอายุกี่กี่กี่ปีนะครับฟาดีลัตอายุกี่ปีแล้วเอาไม่บอกไม่บอกมันเกิน
What will I be when I grow up? What will I be when I grow up? What will I be when I grow up? As a Muslim, a mommy is what I want to be. I'll raise children just like
เราจะเห็นได้ว่าชุมชนบ้านเหนือนะครับ ก็จะมีมัสยิดจะมีโรงเรียนนะครับหลังจากที่เด็กๆเนี่ยเลิกเรียนก็จะมีกิจกรรมนะครับในระหว่างรอละหมาดอัสรีนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่มันเป็นความลงตัวนะครับเพราะว่ามัสยิดนี้มีบทบาทกับโรงเรียน แล้วก็โรงเรียนก็มีบทบาทกับกับชุมชนอย่างดีนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนี่ก็สามารถที่จะมาดูแลแล้วก็มารับทราบในเรื่องของความเป็นอยู่ของนักเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นจุดที่รู้สึกว่า ประทับใจในส่วนของผมนะครับ แล้วก็เราจะสามารถที่จะดูแลลูกหลานเราเนี่ยได้อย่างใกล้ชิดในชุมชนยาวไหม ยาวไม่ยาว หลังจากมักริบนะครับชุมชนบ้านเหนือนี่ก็จะมีการเรียนการสอนกุรอานแบบนี้ทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศดีอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่จะปลูกฝังให้กับลูกหลานของเราเนี่ยได้รู้จักในเรื่องของการอ่านกุรอานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเจอกับเด็กๆ แล้วก็อาจจะทำหน้าที่สอนกุรอานด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนเป็นวงกลมนะฮะเขาเรียกว่าไปเจออาจารย์แต่ละคนนะครับ
มัน ขอยาวะ
โคลนแบบนี้ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมเราจะอ่านว่าอูลาอิกะใช่ไหมอูลาอิกะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอูลาอิกะเราจะอ่าน สั้นนะฮะตรงนี้ก็ ทุกวันที่นี่นะครับหน้ามัสยิดบ้านเหนือเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนกิราตีทุกวันนะครับ เด็กๆที่เรียนโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะมาเรียนกิราตีก่อนที่จะเข้าเรียนนะครับ ก็จะใช้เวลาตรงนี้นี่ประมาณเก้าโมงแล้วก็จะจะเข้าเรียนตามปกติ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าเด็กๆที่นี่มีความสนใจแล้วก็มีความตั้งใจในการเรียนอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็เชิญ
รับหลัง
ค่าหนู
ไม่ไปฆ่าหนูล่ะ
อาชีพค่าหนู
เราก็มากินอาหารเช้านะครับที่บ้านบางมูฮัมหมัดนะครับบ้านที่ พวกเราพักเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็อยากเราอยากให้บางมูฮัมหมัดเนี่ย ช่วยแนะนำนะครับว่าถ้าหากพี่น้องที่เป็นมุสลิมหรือว่าพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมสนใจจะ <coughs> มา
ร่วมเดินทาง
ร่วมเดินทางแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศเหมือนกับที่พวกเรา มาสัมผัสแล้วเนี่ย จะติดต่อยังไงบ้างนะครับ บางมูฮัมหมัดช่วย ประชาสัมพันธ์นี่ฮะ
เอาเลยไหม อ่าครับสวัสดีครับ อ่า ยินดีต้อนรับสู่ ชุมชนมัสยิดบ้านเหนือนะครับ อ่าหลังนี้ก็เป็นโฮมสเตย์ในโครงการของมัสยิด เราทำกันมาประมาณสัก เกือบเกือบห้าปีฮะ
อืม
ก็มี พี่น้อง มุสลิมที่มาดูงานหน่วยงานต่างๆก็มากันค่อนข้างบ่อย นะและเราก็รองรับ พี่น้องส่วนหนึ่งที่ เขาต้องการจะนอนโฮมสเตย์ เราก็รับรองให้
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือว่า ต่างศาสนา เราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ เชิญนะครับเชิญมาเที่ยวแล้วก็ มาหา อะไรเดีย
มาหาความรู้มาวิถีชีวิต
มาเรียนรู้วิถีชีวิต
อืมมาเรียน
ของชุมชนมุสลิมอะไรแบบนี้นะครับ
มาเป็นชาวเล
ชาวเลแล้วก็
มาขโมยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
มากินอะไรเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วงเออ
ไม่ไม่มีมะม่วง
ไม่มีมะม่วง
ได้แล้วที่ที่เหลือเหลือก็ตักทิ้งมัน
ครับในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนแล้วก็นักเดินทางนะครับ สามารถที่จะมาเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของมุสลิมที่นี่ แล้วก็สามารถที่จะมาทัศนศึกษาสำหรับเยาวชนหรือเด็กของเรานะฮะก็ยินดีต้อนรับ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับก็จุคนได้ร้อยคนครับ โดยโดยยี่สิบคนโดยยี่สิบคนเนี่ยนอนที่นี่นะฮะแล้วก็
อีกแปดสิบ
อีกแปดสิบนอนมัสยิดนะฮะแล้วก็อีกดาดฟ้าก็กว้างสำหรับที่จะสามารถที่จะเล่นบอลได้นะครับ ก็ทริปของเราก็คงจะอำลาอำลาในมื้อมื้อมื้อเช้านะครับเดี๋ยวเรายังมีโปรแกรมต่อไปอีกอินชาอัลลอฮ์แล้วก็จะพบกับพวกเราได้ในทริปต่อไปนะครับ จะเป็นที่ไหนนั้นก็คงจะเป็นอุบไว้ก่อนจะไม่บอกนะครับว่าเป็นที่ไหน แล้วก็ติดตามชมรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะอุคุวะไบ
รู้สึกว่าทริปทริปต่อไปนี่จะเป็นเบตงได้ข่าว
อย่าไปบอกมานะครับเบตงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เดี๋ยวไปไม่ได้เดี๋ยวถ้าไปไม่ได้ก็คือต้องตัดคำนี้ออกไปนะเอาอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราเจอทริปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเบตงหรือที่อื่นก็ต้องติดตามชมครับผมคงจะจบรายการเพียงแค่นี้นะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Slowly, slow, my child, the world waits for you, and your window of time will come shining through. Slowly, slow, don't rush, you know, it'll all come easy. There's some things you can't take back, no regrets for what you're gonna get. Need some thinking down the line. Slowly, slow, my darling, I'm here for you. And every stumble, every fall breaks my heart in two. I only want the best for you. And every step makes up the mile, even though it takes a while. And God will always smile on you, my child. So have faith, have faith. Just like the bird who feels the sun and sings before the dawn has come. Have faith, have faith. Slowly, slow, my boy, I see you strong. And everybody wants to find a place where they belong. But don't you find yourself someday in a cold and dark and lonely place, and you wonder how you got there? I know it gets clouded in your mind, And you wanna move faster, it seems you're running out of time. But I love you, together we'll get through. Don't you know? Slowly, slow, slowly, slow, my son. You wanna be a man. And I guess those days are gone when I used to hold your hand. 'Cause this is the age of winks and smiles and butterflies deep inside. But you'll always be the coolness of my eyes. So have faith, have faith. Just like the bird who feels the sun and sings before the dawn has come. Have faith, have faith. Slowly, slow, my child, the world waits for you, and your window of time will come shining through. Slowly, slow, don't rush, you know, it'll all come easy.
We all slip, flounder and fall. We all trip after standing so tall. But one thing that sets you apart is the truth that's found in your heart. We all slip, flounder and fall. We all trip after standing so tall. But one thing that sets you apart is the truth that's found in your heart. Daylight through the window and moonlight through the glass. Every step we take over every blade of grass. Chip chirp and tweets in a tree, the swift swaying sound of the sea. Every star in the night sky was painted by Allah, oh, painted just for me. I know where I'm going wrong, don't even have to say. But now I will be strong, and that is what I pray. One day all this will end, and that will be the day I'll have a smile in my heart and on my face. Insha'Allah, for your sake, in your way. For your sake, in your way.
ครับตรงนี้ก็เป็น
We all slip, flounder and fall.
วิวของเมือง สงขลานะฮะ
We all trip after standing so tall.
เราจะเห็นมัสยิด
But one thing that sets you apart is the truth that's found in your heart.
กลาง จังหวัดสงขลานะ ครับที่เป็น โดมสีทองนะครับแล้วก็ถ้า
We all slip,
มอง
flounder and fall.
ไกลอีกหน่อย
We all trip after standing so tall.
ก็จะเห็นมัสยิดบ้าน เหนือนะครับเห็น เป็น
But one thing that sets you apart
เห็นไหม ที่หลัง ควันอ่ะหมูมันจะมีควัน
is the truth that's found in your
อ๋อ
อยู่แล้วก็เออจะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นอะไร
ของของประเทศไทย
อะไรขาวๆน่ะเออจะเห็น
ตกลงไม่พาไปใช่ไหม
อืม ที่นี่เป็นเขานาหลงไอ้เขาหง
<laughs>
นั่งไหม นั่งไหม กลับบ้าน